เอาเลยไหมปกติเราแจกกี่โมงเนี่ยวันนี้เย็นไปป่ะเอาไข่ไปทานครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะครับเลย ครับผม เอาไข่ไปทานพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮงๆครับ เอาไข่ไปทานพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ มานี่เลยจ้าเปิดตู้แจกไข่จ้าฝากด้วยพี่ ครับผมอ่านี่พี่คนขับครับพี่ฝากด้วยครับคนละถุงเลย เย้อ่ะฝากด้วยนะครับ ทานแล้วเฮงรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขออีกสองโอเค ครบแล้วมั้ง โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ เฮงๆครับ แจกไข่จ้ะพี่โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไข่ไปทานพี่ขอบคุณครับเฮงๆรวยครับ ไข่ไปทานพี่ เอาไข่ไปทานจ้า คนละถุงเลย ฝากให้พี่คนหน้าด้วยนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ หางใหญ่ให้พี่เขาเร็ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ยิ่งรวยยิ่งรวยนะคะ
ครับขอบคุณครับสาธุครับขอบคุณครับเอาไข่ไปทานพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทานพี่โอ้โหชานมสองทุกสองถ้วยเลยขอบคุณครับไข่ไปทานพี่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเอาไข่ไปทานพี่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ไข่ไปทานพี่โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับแจกไข่พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ไข่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไข่จ้า ขอบคุณนะครับคนละถุงเลยขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณครับไข่ไก่จ้านะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ่าไปเลยไข่จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับเอา เอาพี่ฝากหน่อยครับส่งให้คนละถุงนะครับเอาไข่ไปทาน เอาไปเลยไปเลยลุยเลย เอาให้ครบนะเอาให้ครบนะครับพี่ครบไหมอ่ะ ฝากด้วยนะครับน้องฝากให้คุณแม่ด้วยนะ ครับ
จะไม่แจกเช้าแล้วลูก
เพราะว่าติดวันหยุด ครับผมขอบคุณครับเอาเอาเอาไปดิทิ้งไป อ่ะอ่ะโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับผมครับ
ผม เดินหน้าเลยครับรถติดนะครับ เดินหน้าเลยครับ
เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยครับโอเคขอบคุณครับ ไข่พี่เอาไข่ไปทาน ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคไข่พี่ โอ้ยมีนกด้วยไข่ไข่ เกือบแล้วขอบคุณครับเกือบแล้วฝากด้วยนะครับสองถุงเลยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ อ่าร้านเบาะโบกไม้แล้ว แจกไข่จ้า กี่คนครับน่ะ สี่คนนะโอเคโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แจกไข่ครับขอบคุณครับกลับสู่หรือกลับบ้านเนี่ยขอบคุณครับ <laughs> เอาไปสองถุงเลยสองถุงเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาไข่ไปพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไข่พี่ไข่เอาไข่ไปทานนะ ครับผมขอบคุณครับนู่นเลยนู่นเลยนู่นเลย นี่เลยนี่เลยนี่มอไซค์คุณลุง โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ